ดีในฐานะเจ้าเหยี่ยวเพเรกรินที่พุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุดซูซูกิยังคงรักษาเอกลักษณ์นี้ไว้อย่างครบถ้วน แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นปี 2026 คือการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งคัน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากรูปลักษณ์ที่ออกแบบมาให้เฉียบคมขึ้น ตัวแฟริงถูกปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มเสถียรภาพในการขี่ที่ความเร็วสูง ไฟหน้าแบบเลดพร้อมดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ขุมพลังของฮายาบุสะ 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 1,340 ซีซีที่เป็นเอกลักษณ์แต่ได้รับการอัปเกรดใหม่เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยุโรปพร้อมกับการปรับจูนระบบหัวฉีดและการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น กำลังสูงสุดถูกส่งออกมาอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง การตอบสนองของคันเร่งไวและแม่นยำ ทำให้การเร่งความเร็วจากจุดหยุดนิ่งไปจนถึงความเร็วสูงเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมั่นใจ ความเร็วปลายยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่คู่แข่งหลายคันไม่สามารถเทียบได้ ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ฮายาบุสะรุ่นนี้ถือว่าจัดเต็มด้วยระบบ Suzuki Intelligent Ride System หรือ SIRS ที่ช่วยปรับโหมดการขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเร่งความเร็วเต็มพลังสำหรับสายซิ่ง หรือโหมดทัวริ่งสำหรับการเดินทางไกลที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control ปรับได้หลายระดับระบบ Launch Control สำหรับการออกตัวอย่างมั่นใจ และระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยควบคุมแรงหน่วงของเครื่องยนต์เวลาแตะเบรกหรือผ่อนคันเร่ง อีกหนึ่งจุดเด่นคือหน้าจอเรือนไมล์ TFT ขนาดใหญ่ที่แสดงผลได้อย่างคมชัด ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์แรงดันลมยาง หรือแม้แต่ข้อมูลการขับขี่เชิงลึกแบบเรียลไทม์ ผู้ขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะเพื่อดูการแจ้งเตือนและบันทึกข้อมูลการขับขี่ได้อย่างสะดวกสบาย ระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับปรุงใหม่ โดยใช้โช้คหน้าของ KYB แบบปรับตั้งได้เต็มรูปแบบส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่ให้การซับแรงกระแทกดีเยี่ยม ทำให้การควบคุมและการเข้าโค้งที่ความเร็วสูงมั่นใจยิ่งขึ้น เบรกหน้าจานคู่ขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์เบรมโบโมโนบล็อกและเบรกหลังนิสซินให้พลังหยุดที่มั่นคงและเชื่อถือได้เมื่อขี่ด้วยความเร็วสูง แม้ฮายาบูสะจะขึ้นชื่อว่าเป็นรถสปอร์ตที่เร็วที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก แต่ซูซูกิก็ยังออกแบบให้มีความสบายในการเดินทางไกล เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งได้สบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน ระยะวางเท้าและตำแหน่งแฮนด์ถูกปรับให้ไม่ก้มจนเกินไป ทำให้เหมาะกับการใช้งานจริงบนท้องถนนทั้งในเมืองและการทัวริงข้ามจังหวัด ด้านงานประกอบและวัสดุซูซูกิให้ความสำคัญกับความหรูหรามีระดับ โทนสีใหม่ในปี 2026 เช่นสีดำด้านตัดกับทองแดงเมทัลลิก และสีขาวมุกผสมกับฟ้าเข้มที่สะท้อนถึงความพรีเมียมและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ทุกเส้นสายถูกขัดเกลาอย่างประณีต ทำให้ฮายาบูสะ 2026 เป็นมากกว่ารถจักรยานยนต์ แต่เป็นงานศิลปะบนสองล้อที่สะท้อนบุคลิกของผู้ขี่ได้อย่างลงตัว หากถามว่าฮายาบูสะ 2026 เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนที่หลงใหลในความเร็ว ต้องการรถที่มีสมรรถนะสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานจริง เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างซูเปอร์ไบค์และสปอร์ตทัวริ่งที่หรูหรา สำหรับแฟน ๆ ที่รอคอยตำนานบทใหม่ คันนี้ไฮยาบูสะ 2026 จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเพราะมันยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น เจ้าเหยี่ยวความเร็ว ไว้ครบถ้วนแต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของวงการบิ๊กไบค์ทั่วโลก และนี่คือการรีวิว Suzuki Hayabusa 2026 จาก Highway Rider หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ